ลูกขอนอบน้อมคารวะสักการะบูชาพระแม่กวนอิมกวนอิมมามหาโพธิสัตว์ ด้วยจิตศรัทธาบัดนี้ ผมเป็นตัวแทนให้กับพลอยอนงกันใจและอาม่าพรทิพย์โตเต็มโชคชยาการในการมาปล่อยสัตว์ ปล่อยเต่าปล่อยกบแล้วก็หอยนี้ เพื่อ เพื่อให้เขามีอิสระไม่ต้องถูกประหัตประหารเข็นฆ่าและให้สัตว์นี้ มีชีวิตอยู่อีกต่อไปมีอิสระไม่ต้องถูกเขากักขังหน่วงเหนี่ยว จองจำและ ได้แก้ทุกข์แก้เคราะห์ภัยให้กับ สัตว์นี้ขอให้สัตว์นี้จงมีความสุขด้วยกุศลนี้ก็ขอให้ ส่งกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ที่มาเสวยวิบากกรรมณปัจจุบันนี้ ของคุณพลอยอนงกันใจแล้วก็อาม่าโตเต็มโชคชัยการขอเจ้ากรรมนายเวรโปรดเมตตารับการสำนึกผิดรับการยอมรับผิดรับการขอขมาและขอรับการอโหสิกรรมให้ ทั้งสองคนนี้ ด้วยเทินสาธุสาธุสาธุ ครับ
นี้พาไปปล่อย ให้อัดเทปอยู่ก็พูดไป
ครับอ่ะตอนนี้เราก็จะมาปล่อยที่วัดมงคลธรรมคยาราม สาธุ ขอพระแม่ธรณี โปรดเป็นพยานในคำกุศลครั้งนี้ ในการปล่อยสัตว์ให้ชีวิตสัตว์ ขอให้สัตว์นี้จงมีความสุขมีชีวิตที่เป็นอิสระไม่ต้องถูกกักขังจองจำหน่วงเหนียวเหนี่ยวรั้ง ด้วยกุศลนี้เพื่อที่จะมา แก้ตัวอาฆาตแค้นพยาบาท จองเวรจองกรรมกรรมให้ร้ายอิจฉาริษยา ต่างๆเนาะที่มาให้หลงไหล พันผูกจมปาก ปองดีอย่าปองร้าย แก้ไขอย่าแก้ตัวเนาะ สาธุ สาธุสาธุ ไปละไปละ อันนี้ ปลาอะไรก็ ไปละ อ๋อเนาะขอให้สัตว์จงมีความสุขเนอะ มีปิติสุข ในการใช้ชีวิตที่เป็นอิสระ บัดนี้ได้ทำการปล่อยสัตว์เป็นที่เรียบร้อยก็จะได้อัญเชิญพระแม่ธรณีโปรดมาเป็นสักขีพยานในการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่มาเสวยวิบากกรรมณปัจจุบันนี้ เนาะของพลอยอนงกันใจแล้วก็อาม่าพรทิพย์โตเต็มโชคชัยการ สาธุ โอมนมัสพระแม่ธรณีศรีธรณีมหาเทวีปัตตภีนะนะวีนะนะโอมมะออุสวหะนมหา โอมนมัสพระแม่ธรณีศรีธรณีมหาเทวีปัตตภีนะนะวีนะนะโอมมะออุสวหะนมหา โอมนมัสพระแม่ธรณีศรีธรณีมหาเทวีปัตตภีนะนะวีนะนะโอมมะออุสวหะนมหาโอม โอมนมัสนะมาตาหลิหเลนะตัสสะมาตายะ โอมนมัสนมาตาหลิหเลนะตัสสะมาตายะโอมนมัสนมาตาหลิหเลนะตัสสะมาตายะโอม โอมเมกามะอุ โอมเมกามะอุ โอมเมกามะอุโอ เหล่าลูกหลานขอนอบน้อมคารวะสักการะบูชาพระแม่ธรณีด้วยจิตศรัทธาพระแม่แห่งการอุ้มชูรักถนอมเลี้ยงดูประคับประคองเลี้ยงดูชาวโลกและสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง พระแม่ธรณีให้สารอาหารแก่พืชพันธุ์ธัญญาหารทั้งหลายทั้งปวงเพื่อไปหล่อเลี้ยงเลี้ยงดูดำรงชีพของตนเองของชาวโลกและของสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเพื่อให้เจริญเติบโต ทั้งทางรูปธรรมนามธรรมและทางจิตวิญญาณพระแม่ธรณีเป็นพื้นแผ่นดินให้ที่พักที่อาศัยพึ่งพิงมั่นคงเป็นสรณะทางจิตวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงบัดนี้ขออัญเชิญ พระแม่ธรณีและขออนุญาตพระแม่ธรณีในการมาเป็นสักขีพยานในการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรของพลอยอนงกันใจและอาม่าพรทิพย์โตเต็มโชคชัยการที่มาเสวยวิบากกรรมณปัจจุบันนี้ขอเจ้ากรรมนายเวรโปรดมารับกุศล โปรดเมตตาเอ็นดู รับการสำนึกผิดรับการยอมรับผิดรับการขอขมาและรับการอโหสิกรรม ให้แก่ทั้งสองคนนี้ ด้วยเทินและขอให้มีสุขภาพแข็งแรงพลานามัยสมบูรณ์ มีคุณธรรมที่ดีความคิดดีจิตวิญญาณดีด้วยเทินสาธุสาธุสาธุโอ โอ สาธุสันติสุขสันติสุขเนอสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงสัพเพสัตตาขอให้สัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวงทุกๆฝ่ายทุกๆภูมิจงหมั่นสร้างบุญกุศลมีจิตมุทิตาต่อกันเอื้อเกื้อกันสามัคคีกันเคารพซึ่งกันและกันรับอานิสงส์ร่วมกันนำไปสู่สันติสุขสุขสันติสุขสันติสันติสุขเทินสาธุ บัดนี้ขอเชิญสัมภเวสีทั้งหลายที่ไม่สามารถกินอาหารได้ตามปกติบาปหนาที่ต้องอาญาและเจ้ากรรมนายเวรของพลอยอนงกันใจและอาม่าและตระกูลกันใจและตระกูลโตเต็มโชคชัยการมารับข้าวทิพย์น้ำทิพย์จากพระโพธิสัตว์ตีจังอวงเนอสาธุผีที่อยู่ตามท้องฟ้าอากาศ ผีที่อยู่ตามพื้นดิน ผีที่อยู่ตามทิศทั้งสี่ทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกผีที่อยู่ตามขุนเขายอดดอยต่างๆผีที่อยู่ตามน้ำใต้บาดาลเจ้ากรรมนายเวรของพลอยอนงกันใจและตระกูลกันใจเจ้ากรรมนายเวรของอาม่าพรทิพย์โตเต็มโชคชัยการและตระกูลบรรพบุรุษโตเต็มโชคชัยการสาธุสาธุรับน้ำทิพย์จากพระโพธิสัตว์ตีจังอวงเนอนะโมตีจังอวงพอสักเพื่อดับความหิวโหยกระหายและดับแห่งพิษภัยนรกกะภูมิสาธุสาธุสาธุโอมสาธุ